อยากจะรักสักครั้ง แต่หายังไม่ได้ ใครจะรักใครจะรักกันอยู่ไหน กระซิบได้ ให้ฉันฟัง
จะรีบล้างรับตอบและมอบตัวภายหลังจอจริงจริงจังสมหวัง ดัง ใจ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลื
ทำที่ไหนครับ
อ ขายเกลือนั้นซื้อเรากิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ตังไปซื้อเหล้ากิน
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา
อ๋ออยู่ที่นี่เอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่าน คลิปนี้น้าวีก็เช่นเคยครับน้าวีจะพามา เยี่ยมชมเที่ยวนะครับ มาสักการะหรือว่า มาทำบุญนะครับที่วัด น้าวีมาบ่อยๆครับวัดนี้นะครับ มันจะ เป็นอะไรที่น้าวี ไงไม่รู้นะน้าวีอยากมาแต่วัดนี้นะครับอย่างมันก็ใกล้บ้านนะครับเนาะ นั่นก็คือ ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ จะมีวัดด้วยนั่นเองนะครับเนาะน้าวีก็มาทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับผม น้าวีจะพาขึ้นมาบนวัดก่อนนะครับ ข้างล่างมันจะมี ที่ทำบุญอยู่นะครับจะมี ตักบาตรลอยฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ทำสังฆทานด้วยนะครับ แต่วันนี้น้าวีจะพามา พาไปดูนะครับตรงที่ ผู้คนไม่ค่อยจะไปกันนะครับเพราะ น้าวีคนหนึ่งนะครับมาน้าวีก็ไม่ค่อยจะไปตรงนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้น้าวีจะพา ท่านผู้ชมไปนะครับเนาะ ตามน้าวีไปเลยครับ
ขออภัยแล้ว สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ครับผม ตรงนี้นะครับผู้คนจะไม่ค่อยมากันนะครับ นี่จะมีสะพานนะครับข้ามคลอง เล็กๆนะครับสะพานนี้ก็จะไปเชื่อมโน่นแหละครับทางศาลพันท้ายนะครับ เนี่ยตรงมุมนี้จะเป็น ที่สร้างนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับเนาะ นี่ก็มีประมาณนี้ครับ ผู้คนก็มีบ้างประปรายนะครับเนาะ นี่สะพานลาดอะไรน้าวีอยู่ไกลๆนะครับน้าวีตาก็ไม่ดีพี่น้อง <laughs> นี่นะครับประมาณนี้ครับที่เป็นด้านข้างนะครับ นี่ครับข้างบน ถ้าสร้างเสร็จจะสวยงามมากเลยนะครับ มีดอกไม้นะครับ เนี่ยข้างบนเป็นรูป พระพุทธรูปนะครับเรียงรายกัน ก็หลายรูปครับเนาะ ตามที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ เนี่ยส่วนซ้ายมือนี่จะเป็น ป่าชายเลนนะครับเนาะ ส่วนทางหลังนั่นแหละครับที่เห็นนะกำลังสร้างนะครับใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ เนี่ยข้างหลังครับ เขียวๆนั่นก็ป่าชายเลนครับพี่น้องในคลิปหน้าน้าวีจะพาไปชมนะครับป่าชายเลนนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเนาะ ซึ่งก็เมื่อหลายปีก่อนนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9นะครับท่านก็มาเสด็จมาที่นี่นะครับเป็น ท่านมาลง หลวงพ่อชำนะครับเป็นก้าไม้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับโรง ก้าไม้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวน้าวีจะพาไปในคลิปหน้านะครับนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นข้างหลังนะครับ จะเป็นหมู่บ้านปันสุขประมาณนี้ครับ น้าวีก็เข้ามาข้างในนะครับเนาะ จะมีผู้คนนะครับวันนี้ก็วันหยุดนะครับ มีผู้คนมาเที่ยวเข้ามาให้อาหารปลากันตรงนี้ครับ สาวๆเพื่อนบ้านนะครับ สาวๆพม่านะครับเนาะ พม่าเนี่ยจะเข้าวัดทำบุญ เขาจะ แบบว่านับถือมากๆนะครับการทำบุญนะครับเนาะ พูดกันตามตรงว่าเข้าวัดไหนก็เจริญวัดนั้นครับพม่า เขาจะทำบุญกันดีมากเลยนะครับแถวสมุทรสาครนี่พม่าเยอะนะครับ ก็เยอะแทบทุกที่แหละครับเนาะแถวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่แถวสมุทรสาครเนี่ยน้าวีว่าเยอะ เยอะที่สุดแล้วนะครับเนาะ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับเนาะ ท่านจะประมาณท่านชอบไก่ นะครับ ก็เลย ผู้คนนำมาสักการะบูชานะครับก็มาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับเนาะ
ทำกันไปเรื่อยๆส่วนกระบเราก็เดินเที่ยวได้เลย
นี่เป็นด้านหน้านะครับ ศาลพันท้ายครับ
ไม่ทำอะไรแล้ว
ส่วนนี้จะเป็น แถวที่สักการะนะครับ แถวบวงสรวงเคยมาแสดงถ่ายทำหนังทำละครก็ หลายครั้งนะครับที่นี่นะครับศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ
เขามาเริ่มตี 3 กินกับงานร้อง งานร้องไม่ใช่ข้าวมีขนาดนี้
ครับผมหลังจากมาชม วัดแล้วก็ศาลพันท้ายแล้วครับ ต่อไปน้าวีก็จะพาไปท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวตลาดน้ำนะครับตลาดน้ำพันท้ายนะครับ นี่เราอยู่หลังศาลพันท้ายนี่นะครับ จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
แต่หายังไม่ได้ ใครจะรักใครจะรักกันอยู่ไหน กระซิบได้ ให้ฉันฟัง
จะรีบรักรักตอบและมอบตัวภายหลัง จะจริงจริงจังสมหวัง ดังใจ
อยากจะรักสักครั้ง แต่หายังไม่ได้ ใครจะรักใครจะรักกันอยู่ไหน กระซิบได้ ให้ฉันฟัง
จะรีบรักรักตอบและมอบตัวภายหลัง จะจริงจริงจังสมหวัง ดัง ใจ
เป็น original แล้ว
เสียงลมพัดมาแต่ไกลฟังแล้วตรงจิตใจฟังเหมือนใครคลำครวญ
ฟัง ดังเสียงเธอเรียกหวนเป็นสำนวนเศร้าใจ
ฟัง ดังเสียงเธอคู่ไปพาหัวใจเศร้าไม่ไหว
ลม เอ่ย ลมพัดเลยเงียบหาย
โอ้เพียงหมายใจให้ลมพ ฝันใจคู่ชมพาพี่ลมแนบกาย
ลม ไม่รับคำดังไม้พาเสียดายใครมองหา
ฉัน ควรพระพา
ใจ รัก พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าชั่วก็ทั้งเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมาน ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไดคือว่าเป็นเมีย เป็นจังไดคือว่าเป็นเมีย ไอ้ป่าโกดโกดตอนนั้นหน่อยไอ้แน่นอนพี่ก็รอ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  รอเพื่อเร็ววัน คิดถึงตาหวานทุกแรงเศร้า
ช่วยไม่ได้ โอ้ย
ขอบคุณ
มีเสียงดนตรีประกอบด้วย
ขอบคุณแดนเซอร์หลายๆ
เดี๋ยวราชบุรีย้ายเสียใจนะ
อาจารย์แดนเซอร์ลำไยหอย
เสียงปรบมือดังๆ
โอ้โห
เพียงกระซิบบอกรักละมุนละไมจำไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้ พี่รักลอยระบมคืนละทมระทมสวง
โอ้โห
กันที่ไว้ ถ้าเป็น ความรักที่ชื่น ยังยืนแสนนาน ใจเราอยู่คงไม่แหลกลาน ช้ำชอบกว่าใคร โดนใจคุณแม่ซะแล้ว คุณแม่เต้นให้จบเพลงก่อนนะแเร็ว ให้จบเพลงก่อนนะ
เดี๋ยวให้อีกเพลงหนึ่ง
มีแถมด้วย
มาไกล
หากเป็นนกฉันจะโผ บิน แต่ได้ยินเธอนั้นหลายใจ ฉันคงบินไปไม่ไหว ปีกหักทันใดเพราะเธอ หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความพร่ำเพ้อ ความรักแทบมาพบเจอ กลับเห็นเธอนั้นมีคู่ใจ สมสารทรมานหัวใจ มองไม่ นก หัวใจ หัวใจรัก หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรัก ก็เพียงยังเคย
ไม่ส่งให้ร้องได้
เออไม่ทันตั้งตัวเลย
รู้สึกสะใจคนข้างล่างมาก
หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรักฉันรักจริงจัง ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย
โอ้โหตบมือหน่อยครับผม
ขอบคุณครับ มนต์ไซโยกมา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
รถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนต์ไซโยกจิตตึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เรือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันทองนั้นสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงมาเลื้อยหน้าดูเลย แดนเซอร์บอกเลื้อยหน้าดูเลย เอ้า ลมยามเย็นพัดผ่านลายล่องแสงทองอร่าม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมณีสินอันมี หาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกคิดถึงจะเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เรือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์วันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันเอ้าดวงตะวันทองอันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม
ตอนนี้ต้องเต้นแบบคาวบอยคาวบอยหน่อย
ชั่วนิรันดร์ สุขนิรันดร์หนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันทองอันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม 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 ขอเสียงตบมือให้แดนเซอร์เหมือนกันครับ
โอ
เหนื่อย้มาก
แต่ข้างหน้าสะใจมาก
ฉันอยู่ท่ารถดำเนินนะ
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลื
ทำที่ไหนครับ
อขายเกลือนั้นซื้อเรากิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ตังไปซื้อเหล้ากิน
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา
อ๋ออยู่ที่นี่เอง พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้อ
โอ้เป็นบุญของผม
งมาพบที่พี่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากว่าไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็ทำนา
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง อ้าวถ้าพี่จะไปขอ บ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักไม่จริงจะตัดทิ้งแช่เกลือ
เป็นไงเจอสาวสมุทรสาครตัดพริกแช่เกลือเลย
พี่ก็เล่นแรงอะตัดทิ้งเลย
ฉันอยู่ข้างหน้านะฉันอยู่ดำเนิน
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้ม
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
โอ้โห
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
มอบลาบูบูด้วยเป็นไง โอ้โหเป็นคู่ฝันจริงๆเอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยพี่หันหน้าถ่ายรูปตอนเต้นหน่อย
ถ้ารักน้องจริงอย่าทอด
สาวนาเกลือ
แหมแล้วรุ่นนี้เล่นลาบูบูซะด้วยนะ โอ้โห
หาอยู่แค่ท่ารถดำเนินเอง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อยากจุดไฟเผาฟ้า ให้ฟ้ามอดไหม จะต้องหาฟืนมาก่อไฟเท่าไร จึงพอ